ประวัติศาสตร์ไม่มีการซ้ำรอย แต่ก็มักจะคล้องจองกันอยู่เสมอวลีนี้เราได้ยินบ่อยๆ เป็นวิธีที่สะดวกในการอธิบายว่าทำไมปัญหาเก่าๆเมื่อวานนี้ จึงดูเหมือนจะปรากฏขึ้นมาใหม่ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม แต่ถ้ามันไม่ใช่แค่การคล้องจองล่ะ ถ้ามันคือเสียงสะท้อนที่แม่นยำและเป็นระบบล่ะ ถ้าอดีตไม่ใช่แค่ความทรงจำแต่เป็นพิมพ์เขียวล่ะ ชุดคำสั่งสำหรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเราอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเทคโนโลยีวัฒนธรรมการเมืองทุกอย่างอยู่ในภาวะหมุนเวียน แต่บางครั้งหลักฐานที่น่าตกใจก็ปรากฏขึ้นมา ซึ่งบ่งชี้ว่าเราเคยมาที่นี่แล้วบ่งชี้ว่าอดีตไม่ได้อยู่ข้างหลังเรา มันอยู่ตรงหน้าเราต่างหากนี่คือเรื่องราวของปฏิทินความบังเอิญ และความต้องการที่แท้จริงของมนุษย์ในการค้นหารูปแบบในโลกที่วุ่นวาย และหลักฐานที่น่าตกใจนั้นก็คือปฏิทินจะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่าปฏิทินสำหรับปีที่เราอยู่ตอนนี้ เป็นสำเนาที่สมบูรณ์แบบ และเหมือนกันกับปฏิทินจากยุคแห่งความวุ่นวายทั่วโลก ทุกวันในสัปดาห์ทุกวันหยุดทุกอย่างตรงกันอย่างสมบูรณ์แบบนี่อาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญที่แปลกและตลก จนกว่าคุณจะเริ่มดูว่าเกิดอะไรขึ้นในปีประวัติศาสตร์นั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง และความขัดแย้งระดับโลกเป็นปีที่ทวีปหนึ่งต้องตกอยู่ในภาวะสงครามเป็นปีที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับคนทั้งรุ่น ก่อนที่เราจะลงลึกในรายละเอียดถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ ลองพิจารณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ โอเคกลับไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในเวลานั้นโลกไม่มั่นคงอยู่บนขอบของสงครามรูปแบบใหม่การรุกรานของนาซีต่อสหภาพโซเวียตได้ปรับเปลี่ยนความขัดแย้ง โดยพื้นฐาน และในช่วงปลายปีการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ได้ดึงสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามเปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ตลอดไปความรู้สึกวิตกกังวลโลกที่อยู่บนขอบ และความไม่แน่นอนระดับโลกที่ลึกซึ้ง ความคล้ายคลึงกันเหล่านี้ค่อนข้างน่ากังวล แล้ววันนี้ล่ะ เมื่อเรายืนอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ความรู้สึกที่คล้ายกันของความไม่แน่นอนระดับโลกที่ลึกซึ้งก็อยู่ในอากาศเราคือโลกที่มีความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นเราเห็นภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์อยู่ในภาวะหมุนเวียน โดยการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจหลักสร้างคำถามใหม่เกี่ยวกับความมั่นคงระหว่างประเทศความตึงเครียดทางการค้ากำลังเพิ่มขึ้น และมีสงครามทางการทหารที่ยังคงดำเนินอยู่อย่างมากมายทั่วโลก ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร นี่เป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่ หรือมีคำอธิบายที่มีเหตุผลมากกว่านี้ แต่ปฏิทินไม่ใช่ชิ้นส่วนเดียวของปริศนาจะเป็นอย่างไรถ้าปฏิทินไม่ตรงกันแต่เหตุการณ์กลับตรงกัน ลองย้อนกลับไปเพียงไม่กี่ปีแล้วดูความคล้ายคลึงกันที่น่าทึ่งระหว่างการระบาดของไข้หวัดใหญ่สเปนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และการระบาดของโควิดในปี สองพันยี่สิบ นี่คือจุดที่ประวัติศาสตร์รู้สึกว่าไม่เหมือนกับการคล้องจองแต่เหมือนกับเสียงสะท้อนโดยตรง รายละเอียดมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าขนลุกไวรัสใหม่ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกการค้นหาวัคซีนอย่างสิ้นหวังระบบสาธารณสุขที่ถูกผลักดันจนถึงขีดจำกัดสูงสุด และการถกเถียงสาธารณะเกี่ยวกับมาตรการด้านสุขภาพขั้นพื้นฐานเช่นการสวมหน้ากาก และการกักตัวในทั้งสองยุคผู้คนต่างต้องดิ้นรนกับการปิดตัวทางเศรษฐกิจการสูญเสียงาน และความรู้สึกไม่มั่นคงทางสังคมที่แพร่หลายวันที่ในปฏิทินสำหรับทั้งสองปีนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ประสบการณ์ของมนุษย์ความกลัวการถกเถียงและความยืดหยุ่นส่วนนั้นเกือบจะเหมือนกัน ดังนั้นเรามีหนึ่งกรณีที่ปฏิทินตรงกันแต่เหตุการณ์อาจไม่ตรงกัน และอีกกรณีที่เหตุการณ์เกือบจะตรงกันอย่างสมบูรณ์แบบแต่ปฏิทินไม่ตรงกันอะไรคือจุดร่วมที่นี่และอะไรกำลังเกิดขึ้นกันแน่ นี่เป็นสัญญาณจากจักรวาลหรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่ทรงพลัง โอเคครับเรามาหยุดเรื่องบังเอิญที่น่าขนลุกกันสักครู่แล้วมาดูวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงของปฏิทินกันความจริงก็คือปฏิทินสำหรับบางปีได้รับการออกแบบมาให้เหมือนกันมันไม่ใช่คำทำนายลับมันเป็นเพียงผลลัพธ์ที่สามารถคาดเดาได้จากการทำงานของปฏิทินของเรา ปีปกติมี สามร้อยหกสิบห้า วันถ้าคุณหารด้วยเจ็ดคุณจะได้ ห้าสิบสอง สัปดาห์กับหนึ่งวันที่เหลือนั่นคือเหตุผลที่วันที่มักจะขยับไปข้างหน้าหนึ่งวันในแต่ละปีเรามีปีอธิกสุรทินที่เพิ่มวันพิเศษ และเมื่อเวลาผ่านไป วงจรของปี สามร้อยหกสิบห้า วัน และ สามร้อยหกสิบหก วันเหล่านี้ทำให้ปฏิทินกลับมาเรียงตัวกันในรูปแบบที่แม่นยำและมันเป็นเรื่องปกติมากกว่าที่คุณคิดปฏิทินสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่ตรงกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เท่านั้น มันยังตรงกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ความจริงที่ว่ามันตรงกับปีที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์น่าเสียดายที่มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญปฏิทินไม่รู้เรื่องสงครามโลกครั้งที่สองหรือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ มันเพียงแค่ทำตามหลักคณิตศาสตร์ และเพื่อความชัดเจนปฏิทินสำหรับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และ สองพันยี่สิบ นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคณิตศาสตร์ไม่ตรงกันความจริงที่ว่าเหตุการณ์มีความคล้ายคลึงกันมากเป็นข้อพิสูจน์ที่ทรงพลังของบทเรียนที่แท้จริงของประวัติศาสตร์ไม่ใช่ของปฏิทิน ดังนั้นถ้ามันเป็นแค่คณิตศาสตร์ทำไมเราถึงรู้สึกหลงไหลในมันมากคำตอบอยู่ที่วิธีที่สมองของเราถูกเชื่อมต่อมันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ทอฟีเนียมันคือแนวโน้มของมนุษย์ในการค้นหารูปแบบที่มีความหมายในข้อมูลแบบสุ่มหรือไม่สมเหตุสมผลมันคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นใบหน้าในก้อนเมฆหรือเชื่อในเลขนำโชคหรือค้นหาข้อความที่ซ่อนอยู่ในสิ่งของในชีวิตประจำวัน ในโลกที่ไม่แน่นอนสมองของเราจะค้นหาเรื่องราวที่เรียบง่าย และสง่างามอย่างสิ้นหวัง เพื่อทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ปฏิทินที่ทำนายประวัติศาสตร์ให้เรื่องเล่าที่สมบูรณ์แบบแก่เราแม้ว่า จะไม่เป็นความจริงก็ตามมันให้ความสบายใจ เพราะมันบ่งชี้ถึงบทละครแผน หรือการออกแบบสำหรับความวุ่นวาย และโซเชียลมีเดียด้วยอัลกอริทึมของมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เราได้ รับสิ่งที่อยากจะเชื่อมากขึ้นทำให้เทรนด์เหล่านี้รู้สึกยิ่งใหญ่ และเป็นจริงมากกว่าที่เป็นอยู่ เราถูกดึงดูดเข้าหารูปแบบเหล่านี้ เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถควบคุมบางสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นคืออนาคต อดีตไม่สามารถบอกเราได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่สามารถให้คำแนะนำที่มีค่าแก่เราเกี่ยวกับวิธีรับมือกับมันได้อนาคตไม่ได้ถูกเขียนไว้ในปฏิทิน มันกำลังถูกเขียนโดยเราในตอนนี้ คุณคิดอย่างไร เรากำลังเห็นรูปแบบที่ซ้ำซากในประวัติศาสตร์ หรือมันเป็นภาพลวงตาทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง เข้าร่วมการสนทนาในความคิดเห็นหากคุณต้องการดูวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับเนื้อหาเพิ่มเติมการกดไลค์ และแชร์ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเช่นกันขอบคุณที่รับชมครับ